วิธีการเล่นบทบาท Vampire ในเกม Ultimate Werewolf Extreme ก่อนจะมาดูวิธีการเล่น ตอนนี้GamesKradarn เปิดร้านแล้วนะ อย่าลืมมาอุดหนุนเราเพื่อสนับสนุนคลิปใหม่ๆ มา ไปดูบทบาท Vampire กัน Vampire จะลืมตาตื่นในช่วงเวลากลางคืน ในทุกๆคืนให้เลือกหนึ่งคน แต่คนคนนั้นจะยังไม่ตายทันที เพื่อความเข้าใจง่าย เราจะยกตัวอย่างคนที่ถูก Vampire เลือกให้โดนกำจัดมาอธิบายว่าเป็นยังไง เมื่อ Vampire ตื่นขึ้นในช่วงเวลากลางคืน เลือกผู้เล่นหนึ่งคน ถ้าผู้เล่นคนนั้นเคยถูกกล่าวหามาแล้ว ไม่ว่าครั้งไหนก็ตาม
The next morning.
ในวันถัดมา หากผู้เล่นคนนั้นถูกกล่าวหาอีกครั้ง เขาจะตายในทันที แต่ถ้าไม่เคยถูกกล่าวหามาก่อนเลย ก็จะไม่เกิดอะไรขึ้น ความสามารถของ Vampire อีกอย่างหนึ่งคือ เมื่อมนุษย์หมาป่าเลือกกำจัด Vampire จะไม่สามารถกำจัดมันได้ และนี่คือบทบาท Vampire ในเกม Ultimate Werewolf Extreme ถ้าสนใจบทบาทไหนเป็นพิเศษ อย่าลืมคอมเมนต์บอกเราเลย